เรามาดูวิธีการ freeze pane หรือ freeze หน้าต่างหรือ freeze สิ่งที่เราต้องการจะ freeze มันนะครับ ก็คือเราจะแช่แข็งมันหรือเราจะ fix มันไม่ให้มันขยับนะครับ เช่นเราต้องการ จะ fix แถวที่ 1 เอาไว้เนี่ยไม่ให้มันขยับทำยังไง ก็ ไปที่นี่เลยครับเมนูด้านบนเห็นไหมครับ มันจะมีเมนูอยู่เนาะก็ให้เลือกที่ view แล้วก็เลือกที่ นี่ครับเลือกที่ view ตัวนี้นะ เลือกที่ view ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเลือกที่ freeze pane นะครับ freeze pane มาดูกันครับ freeze pane ก็จิ้มมาเลย อ้าว โอเคครับจิ้มมาเลยนะครับ เราต้องการ fix ที่หัวมันเนาะก็ freeze top row เห็นไหมครับเห็นไหมครับข้างบนมันก็จะถูก fix ไว้ละ เห็นไหมครับ แล้วทีนี้เราจะ fix อันนี้แหละครับลำดับที่ทำยังไง เราก็ไปที่ view เหมือนเดิมนะครับไปที่ view ไปที่ view เสร็จแล้วก็มาที่ freeze pane นะครับ แล้วก็เลือก first column ตรงนี้นะครับ first column ก็คือตรงนี้นะ ลองมาดูสิเห็นไหมครับ first column มันก็จะถูก freeze ไปด้วยเห็นไหมครับ แต่พอเราเลือก first column เห็นไหมครับพอเลือก first column มันกลายเป็นว่า row มันไม่มาด้วย นะครับ row มันไม่ถูก freeze ด้วยมันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะแล้วถ้าเราจะ freeze ทั้ง row และ column จะทำยังไงนะครับ เราก็มาดูการยกเลิก freeze ก่อน วิธีการง่ายๆก็คือให้เราเลือกข้อนี้ครับ freeze pane นะครับ ก็คือหลักการนะครับก็คืออยู่ที่เซลล์ไหน มันก็จะ freeze ส่วนที่อยู่ด้านบนสุดจำง่ายๆนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนกับส่วนที่อยู่ด้านซ้าย ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจะ freeze แถวที่ 1 กับ column A เอาไว้ ก็ให้เราเอาเมาส์นะครับมาคลิกที่ตรงนี้ครับ มาคลิกที่ B2 มันก็จะ fix แถวที่ 1 เอาไว้ไหมครับ ด้านบนของ B2 เนี่ยก็คือแถวที่ 1 ด้านซ้ายของ B2 ก็คือ column ที่ A ไม่งงเนาะเนี่ยครับก็คือ ผมสรุปสั้นๆ ง่ายๆเนาะก็คือ ด้านบนของเซลล์ที่เราคลิกกับด้านซ้ายของเซลล์ที่เราคลิกนะครับ เรามาอ่านดูหน่อยสิครับ freeze pane keep rows and column visible while the rest of the worksheet scrolls based on current selection เนี่ยครับ based on current selection เนี่ยแหละครับมันเป็นตัวชี้วัดว่าถ้าเราจิ้มไปตรงนี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับว่า เราเลือกอยู่ที่เซลล์อะไรนะครับ มันก็จะ freeze ด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายอ้าวกด freeze pane เห็นไหมครับว่ากด freeze pane ลองเลื่อนดูดิเห็นไหมครับอันนี้ด้าน row เห็นไหมด้าน row มันก็จะถูก fix เอาไว้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ส่วนมาดูด้าน column เห็นไหม column ก็จะถูก fix เอาไว้เห็นไหมครับ fix เอาไว้แถว column ที่ A แล้วก็ row ที่ 1 เห็นไหมครับ เพราะว่าเราเอาเมาส์คลิกที่ตรงนี้ นะครับเอาเมาส์คลิกที่ตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการ fix ของ2 column ล่ะ2 column เอา A กับ B เอาถึงชื่อเลยแล้วกัน เอาถึงชื่อเลยเนาะ เอาถึงชื่อเลยแล้วกันนะครับ เอาถึงชื่อ สมมติว่าเราต้องการ fix ถึง column ที่ D เลย column ที่ D กับ กับ row ที่ 1 เราทำยังไงครับ คอลัมน์ที่ D ก็ เราก็ต้องมาคลิกที่นี่ครับที่ E2 มันก็จะ fix ด้านบนของ E2 แล้วก็ด้านซ้ายของ E2 มาดูกันนะ ก็ผมจิ้มผิดไปกดซูมกด freeze นะครับ unfreeze ก่อนอันแรกนะครับเราต้อง unfreeze มันก่อน แล้วนี่ผมก็มากด freeze pane ใหม่ นะครับแล้วลองดูซิว่าถ้าเรา scroll ลงมา row ที่ 1 มันถูก freeze ไหมโอเค row ที่ 1 ถูก freeze แล้วลองมาดูนะครับว่าด้านซ้ายของเนี้ยคอลัมน์1 2 3 4ถูก freeze ไหม เห็นไหมครับแค่นี้ครับก็เป็นการ freeze column กับ row ในลักษณะที่เราต้องการนะครับอย่าลืมนะครับก็คือหมายถึงว่า คลิกที่เซลล์อะไร นะครับมันก็จะ freeze ตัวที่อยู่ row ที่อยู่ด้านบนแล้วก็คอลัมน์ที่อยู่ด้านซ้าย นะครับไม่ยากเนาะอันนี้ผมก็สรุปให้ฟังง่ายๆเพราะว่าตอนแรกก็งงเอ๊ะไม่รู้ว่ามัน freeze ยังไงมันหลักเกณฑ์มันเป็นยังไงนะครับ เนาะก็ใครไม่ทันก็ไปไล่ดูเอานะครับ ก็ขอจบการ freeze column หรือ freeze หน้าต่างเนาะเพราะเขาเขียนว่า freeze pane นะครับ ส่วนการยกเลิก freeze ก็ unfreeze แค่นี้แหละครับ ขอจบการรีวิวการ freeze column หรือ row แต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านครับสวัสดีครับ